สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ จากช่องสวนมุมไม้บ้านทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาอัปเดตราคาต้นไม้นะครับ ที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ เป็นโซนต้นไม้นะครับ ก็จะมีแม่ค้าพ่อค้ามาขายกันหลากหลายร้านเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมที่ร้านจั๊กกะหลาดการ์เด้นก่อนเลยนะครับ หรือร้านพี่อ้อมนะครับ พี่อ้อมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่อ้อมขอเบอร์ติดต่อครับ
เบอร์ติดต่อนะคะ ศูนย์หกสามหกสามเก้าเก้าเจ็ดสามแปด นะคะ
ครับ
ฝากร้านจั๊กกะหลาดการ์เด้นด้วยนะคะ ทั้งทาง YouTube แล้วก็ทางเพจนะคะ
ครับชื่อเดียวกันเลยใช่ไหมครับพี่อ้อม
ใช่ค่ะ จั๊กกะหลาดการ์เด้นนะคะ
ครับฝากพี่อ้อมด้วยนะครับ อ่า ไปกันเลยครับ วันนี้มีไม้อะไรมานำเสนอบ้างครับ
มาทางนี้ดีกว่า เอาบอลนะ
จัด
พี่เอาบอลมาปล่อย
ครับเอาโอ้สวยมากเลย
เทพคีรีนะคะ กระถางละห้าสิบบาทนะคะ
อืมจริงเหรอพี่อ้อม
เป็นบอลกราบนะ
สวยมากเลย
กระถางละห้าสิบบาท
เหมือนกันไหมครับ
บ้านข้างๆเขาหมั่นไส้แล้วนะ ขายยี่สิบ
<laughs> วันข้างแถมนะครับร้านนี้ขายนะครับ
ห้าสิบบาทนะคะ กระถางละห้าสิบนะคะ
<laughs> ครับ
อ่า แล้วก็นี่นะ ยอดมงกุฎ ดูด่าง ดูความด่าง ดูความด่าง
อื ม
อ่า ดูดอก ดูดอก เกสรนะคะ ไปผสมได้เลย ใบตัวนี้เสียนะคะ
ไปมีตำหนิหนึ่งนิดนึงนะครับพอคนรับได้นะครับ
อืมใบมีตำหนิ เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
เมื่อก่อนไม่ได้นะ
<laughs>
<laughs> อันนี้ ฟิโลดากอนฟูจินะคะ
สวยจังเลยครับ
ขายกระถางนะคะ แถมต้นไม้
โอ้โห
เอาไปตั้งโต๊ะนะคะ
แม่ค้าใจดีมากตัวนี้ส่งได้เหรอพี่อ้อม
ส่งได้ ส่งได้ ตั้งโต๊ะนะคะ ตั้งโต๊ะทำงานมุมห้องนะคะ ไม้ฟอกอากาศชั้นดีเลยนะ
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะซื้อต้นไม้ เออ ซื้อกระถางแถมต้นไม้
<laughs>
อันนี้ฟิโลสีทอง
ครับ
สวยๆแบบนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ ได้กระถางสวยๆเนาะ
สองร้อย กระถางเบลล่าสวยๆเลยนะครับ
ตั้งมุมห้อง ใช่ค่ะ
นี่นะครับ
แล้วก็แสงเงินแสงทองเนาะ
แสงเงินแสงทอง
นี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ส่งฟรีนะ
โอ้โหพี่อ้อมถูกมากเลย
สวย สวยด้วย
ส่งฟรีต่างหากนะครับ
จัดให้แบบสวยๆเลยนะคะ สำหรับไปตั้งโต๊ะทำงานเนาะ เลี้ยงง่ายค่ะ แดดลำไร แล้วก็นี่ลิ้นมังกรนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาท รวมทั้งอันนี้ด้วยนะคะ เนี่ยก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ลิ้นมังกรตัวนี้นะคะ สองร้อยบาทนะคะ
ครับสองร้อยบาทนะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ
ชวนชมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
เป็นชมนะครับ ตัวนี้ดอกสีอะไรครับ
สีชมพูค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ส่งแบบนี้ให้เลยนะ
ครับ
แล้วก็อันนี้เสน่ห์จันทร์เงิน
เสน่ห์จันเงินนะครับใครยังไม่มีสะสม
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
โอ้ราคาดีมากเลยครับ
รวมส่งให้เลยนะ อันนี้ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ พร้อมกระถางนะ
ครับ
แล้วก็
รวยล้นฟ้ามาแล้วนะครับใครยังไม่มีใครยังไม่ได้นะครับ
รวยรุ่นฟ้าด่าง คราวที่แล้วใครไม่ทันนะคะใบก็มีตำหนิเดี๋ยวเขาไล่ใบเปิดใบมาเรื่อยๆนะคะ
ครับแต่ว่าลายดีมากเลยนะครับ
สองร้อยบาทค่ะ
ครับต้นนี้นะครับ
สวยๆ นะคะเดี๋ยวเขาก็แตกมาเรื่อยๆนะคะ
ต้นนี้มีลูกแล้วนะครับ
ใช่มีลูกแล้ว
ลูกเขาก็ด่างอยู่นะครับ
สองร้อยบาทส่งฟรีค่ะ
โหราคาดีมากครับ
นี่สำหรับไม้ฟอกอากาศตั้งโต๊ะนะคะห้าสิบบาทนะ
ครับ
แสงเงินแสงทองด้วยนะห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับตัวนี้ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ
ค่ะ แล้วก็อันนี้กวักมรกตยัดทองนะคะ
ยอดทองทองจริงๆมีตำหนินิดนึงนะ
สองร้อยบาทค่ะ มีตำหนิค่ะมีตำหนิตัด <laughs> ลิ้นมังกรหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ครับ
แล้วก็มานี่ฟิโลไปเรื่อยสีทอง
โหอลังการมากเลย
สามร้อยห้าสิบนะคะ
สวยครับสวยมากเลยเป็นใบเลื่อยเลยนะครับ
เก๋ๆค่ะมาเก๋ๆอันนี้ก็ฟิโลสีทองสองร้อยห้าสิบเหมือนกัน
ครับ
อันนี้ฟอร์มนี้สวยนะคะเหมาะกับตั้งในส้วนนะโชว์นะ
โอ อลังการมากเลยครับต้นนี้
อืม
เศรษฐีรวยทรัพย์นะครับ
ที่ สองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี
สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเลยนะครับ
ค่ะ เหมือนพี่กั้นใจพูดเลยเนาะ <laughs> เข้าเนื้อ แต่ก็อยากแบ่งให้ไงอยากแบ่งให้ไปตั้งโชว์ในบ้านนะคะ
โอ้ ครับ ไม่ขาดทุนแน่นะวิ <laughs> เป็นไม้ทำเองนะครับ
<laughs> ไม้ทำเองค่ะไม้ทำเอง
เลยขายได้ราคานี้นะครับ
อันนี้เศรษฐีดูดซับนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
โอ้
เนี่ย
สวยนะครับตัวนี้ก็สวย
ค่ะ หมักผู้หมักเมีย
ตัวนี้สวยอีกแล้ว
สองร้อยห้าสิบค่ะรวมส่งเนาะ
แล้วทีนี้คือเขาด่างเนาะครับพี่
ค่ะเอาได้
ตัวนี้ด่างแบบนิ้วสีชมพูเลยนะครับสวยมาก
สวย กุ้งโกดมิ้นท์อะกุ้งโกดมิ้นท์ อ่า ที่พูดผิดหรือเปล่าสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าเป็นด่างมิ้นท์ไหมครับหรือว่าครับ
รวมส่ง ค่ะ มิ้นเป็นมิ้นค่ะกุ้งมิ้นอ่ะกุ้งโกดมิ้น
ครับ ครับ
เดลีค่ะร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ
ครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ
แล้วก็ขึ้นมาทางนี้ก่อนนะน้องเจมนะหยกสยาม ใบนี้เปลือกนะคะช้ำเนี่ยตัดทิ้งได้เลยนะคะอันนี้สามร้อยเก้าสิบนะคะด่างสวยๆเลย
ครับ อืมสวยมากนะครับ
หยกสยาม อันนี้
นี่สำริดมาแล้ว
เสน่ห์จันทร์สุริยาแดงสุริยา
อ๋อแดงสุริยาผมคิดว่าสำริด
ไม่ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
อืมราคาดีมากครับ
แดงสุริยาอันนี้สำริดนะคะ สำริด เจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะ
ครับ
อันนี้เงินหนานะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ
ใครยังไม่ได้เก็บเงินหนารอบที่แล้วนะครับเหลือหนึ่งต้นแล้วนะครับ
ค่ะ ฟิโล โอบาดเจ็บเดินทาง อันนี้ฟิโลเอาไป
โอ้
ห้าร้อยเก้าสิบค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เป็นฟิโลหูช้างด่างนะครับ
ฟิโลหูช้าง
ด่างดีอยู่นะครับ ตัวนี้แต่ว่ามีตำหนิที่หนึ่งใบนะครับ
อันนี้นะคะ
ตัวนี้สวยมากเลยพี่อ้อม
มอนสเตล่าอันโบนะคะอันโบอันโบ พันสองร้อยบาทค่ะ
โอ้โหราคาดีมากเลยครับ สวยมากๆเลยครับ
พาสเตนัมซิลเวอร์ ตัวนี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
พร้อมยกยอดได้แล้วนะคะ
ก็คือตัวนี้เป็นแบบว่าไม้ไม้เลื้อยดินไหมครับพี่อ้อม
มา ได้หมดค่ะได้หมดเป็นไม้เลื้อยเนาะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ค่ะสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาท
จันขาว
ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ ขิงด่างนะคะ หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งแล้วกันนะถ้าจะคิดหนึ่งร้อยนะก็คือเหมือนได้ไม้ฟรี <laughs> พี่
ครับ
พี่ส่งฟรีอะไรอย่างเงี้ยก็ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วกันค่ะ
ครับ ราคานี้ดีๆเลยนะครับ
อันนี้นะคะ
ค่าส่งก็อยู่ที่เจ็ดสิบแปดสิบบาทแล้วนะครับ
ค่ะ พิงค์ปรินเซสมาบ้านคิงแบบมาบ้านคิงนะคะ
หืม ลายดีมากครับ
ค่ะเป็นไม้ที่กำลังฮิตกันเลยตอนนี้ สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
อันนี้ก็สวยนะครับ
ค่ะ โชคเก้าชั้นค่ะนี่ห้าร้อยเก้าสิบ
หืม ราคาเดียวกันทุกต้นไหมครับพี่
เปล่าค่ะอันนี้อันนี้นี่นะคะชมพูเนาะเดี๋ยวชมพูเขาก็เริ่มมาแล้วเดี๋ยวไปไล่แดดหน่อยรับรองว่าสวย
อันนี้สวยราดีราคาดีมากครับ
เอาไปราคาพิเศษนะคะห้าร้อยเก้าสิบนะ ที่อื่นก็จะไม่ได้แล้วนะคะ
ห้าร้อยเก้าสิบนะครับ
แอบขาย <laughs> นี่นะคะห้าร้อยเก้าสิบ เรียกไป สี่ร้อยเก้าสิบนะคะ
โอ้อันนี้ก็ด่าง
ไล่แบบนี้เลยเดี๋ยวเอาไปไล่แดดนะคะรับรองชมพูมาเลยนะคะ
ด่างดีด่างดีนะครับ
แล้วก็อันนี้นะคะ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
พินนาคด่าง
พินนาคนะครับ
ลายเมฆ อันนี้พันสาม
อันนี้ลายเมฆ
ใช่ค่ะลายเมฆ พันสามหรือพันสองอ่ะพันสองอ่ะพันสอง
นี่ เอาพันสองนะครับรวม
พันสองรวมส่งนะคะ
รวมส่งนะครับ มียอด มีหลอดใหม่แล้วนะครับ
ค่ะมีใบใหม่มาแล้ว
ก็คือแข็งแรงแล้วนะครับตัวนี้
ค่ะอันนี้เราเอาหรือยังเสน่ห์จันเงินต้นนี้
ยังครับ
เสน่ห์จันเงินต้นนี้สองร้อยห้าสิบนะคะ
สองร้อยห้าสิบนะครับ มีไซส์เล็กก็คือร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็สองร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ
ค่ะ อันนี้ฟูฉลุนะคะเอาไปหนึ่งร้อยบาท
แล้ว ผู้ฉลูด่าง ตัวนี้ด่างไหมครับ
ความมันด่างค่ะมันด่าง ด่างแค่นั้นนะคะด่างนิดเดียวไปไล่แดดนะคะ
ครับเป็น
ตัวนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะที่ร้าน
ครับถ้าใครสนใจก็มีที่บ้านอีกใช่ไหมครับพี่อ้อม
มีค่ะมี
ถ้าใครสนใจไม้ชนิดไหนเดี๋ยวพี่อ้อมหาให้ได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
สนใจตัวไหนก็ทักมานะคะเดี๋ยวหาให้
ครับ
<laughs> ค่ะผักฝากเพจนะคะแล้วก็ช่อง
ฝากช่อง
YouTube ด้วยนะคะจั๊กกะหลาดการ์เด้นนะคะ
ครับฝาก
ขอบคุณน้องเจมส์ค่ะ
ครับฝากรับชมช่องพี่อ้อมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่อ้อมด้วยครับ ขอบคุณครับ